ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ลอเรนมาเล่นเกมไอ้ไก่แจ้นะทุกคน ไก่แจ้คึกคะนองตามคำขอของพี่เอ็มเลยนะ อย่าลืมเข้ามาดูด้วยละกันนะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะ วันนี้ลอเรนพกทุนมาพันห้าตามที่ขอเดะๆเลยนะ เริ่มที่ bet สี่สิบกด auto play หนึ่งพันครั้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงนะ ก็ภาวนาให้มันแตกนะ bet สี่สิบกับทุนพันห้าก็ถือว่าเร็วอยู่นะ หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ไล่ bet อะเรากดเทอร์โบแบบรอเรนตอนเนี้ย เห็นปะ เงินยุบเร็วมาก ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นตามลอเรนอยู่อยากเล่นค่ายเดียวกับลอเรนเลย อุ๊ย เข้าฟรีเกม ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนนะนะหกหกเฮ้ย อุ๊ย สี่ตัวสวย โอ้โห จะแตกไหมเนาะ มาตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย มันใจใจกับเราว่ะ ไอ้ไก่มันใจใจกับเรานะทุกคน เฮ้ย โอ้โห ถ้าไหลอะตัวคูณก็จะเพิ่มนะทุกคน เกมเนี้ยถ้าจังหวะมันโหด มันโหดแบบโหดจริง เมื่อก่อนเราเล่นเล่นอะเออ คือมันโหดแบบ โหดแบบร้องกรี๊ดอะทุกคน <laughs> โหดจริงโหดจัง แต่เวลาไม่โหดก็คือไม่จ่าย เกลือก็คือเกลือนะทุกคน ก็วันนี้มาเล่นตามคำขอนะคะ ก็ตามที่พีเอ็มขอเลยก็บอกว่าถ้ามันบวกปุ๊บให้เลิกเล่นเลย ตอนนี้บวกละ เดี๋ยวเลิกเล่นละตอนเนี้ย ล้อเล่น บวกเท่าไหร่เองเนี่ย เฮ้ย ยังไง อุ๊ย เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่วะ มัวแต่พูด โอ้โห สี่พัน แล้วเลิกจริงทุกคน เวอร์ เวอร์จริง ไอ้ไก่มันเอาเกินทุกคน ห้าพันแปด bet สี่สิบ เลิกดีจังหวะเนี้ย ขออนุญาตปัดเศษก่อนละกันนะ ก็ โอ้โห ทุกคนวันนี้มาเร็วไปเร็วของจริงนะ เล่นตามคำขอเลย แบบตามคำขอจริงๆเลย ทุนพันห้า bet สี่สิบ กด auto play หนึ่งพันครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้บวกมา เจ็ดพัน อู้ ปังอยู่นะ เลิกเลยดีกว่า เอาตามคำขอเด๊ะๆเลยนะ ก็ใครที่อยากเล่นตามลอเรนนะคะ หรืออยากเล่นที่ค่ายเดียวกับลอเรนเลย ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ส่วนใครที่ที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่า ไว้เจอกันเกมหน้าค่ะทุกคน ไปละ บ๊ายบายจ้า